สวัสดีครับวันวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัส พี บี ยศหนึ่งดอก ถ้าใครไม่เชื่อก็ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ ลองเอาไปใส่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะจดให้ดู ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเข้าอันนี้ให้ดูก็ได้นะครับเป็นคาริน่าในโทรศัพท์ ที่ผมเคยสอนโหลดไว้แล้วนี่นะครับรหัสทางบนของผม จี โอ ที นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปดสามเออผิดนะครับ เป็นห้าสองศูนย์ สี่สาม ห้า ทำไมครับ จี โอ ที ศูนย์แปดห้าสองศูนย์ สี่สามห้าสอง นี่ครับ นี่ครับ ชื่อผู้เล่นครับ เขียนว่า นี่นะครับ บันทึก ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองเอาไปใส่นะครับ ถ้าเข้าได้ก็กด กด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนไม่ได้นะครับเอาเปลี่ยนแล้วครับ ชื่อนะครับนี่ครับ เอารหัส เดี๋ยว ผมออกไป จดให้ดูก็ได้นะ นี่ครับ ไอ ดี จี โอ ที ครับ Password จี โอ ที นะครับ ศูนย์แปด ห้าสองศูนย์ สี่สามห้าสอง นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่ รีบจำไปกันเลยนะครับ ผมจะเอารูปน้องเฟียน่าไว้ให้ ดูนะครับนี่นะ นี่นะครับ จดไปกันนี่ครับนะนะครับนี่ทางบนนะครับ รีบ รีบจด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ